แม่
ไง
หิวข้าวอ่ะกินอะไรดีวันเนี้ย
เดี๋ยวแม่จะต้มพะโล้วันเนี้ย
เดี๋ยวไปล้างรถต่อนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้ อื้อหือน้องทิวเสร็จแล้ว
ว้าวอุ๊ย